สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูวรัญญา Khaekpanya แล้วค่ะ หรือจะเรียกกันว่าครู
เฟิร์น
ครู
เฟิร์น
ครู
เฟิร์น
อ่าและในคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกันไปในเรื่องของรูปสามเหลี่ยมที่คล้าย
กัน
คล้าย
กัน
คล้าย
กัน
อ่าและวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในภาคต่อของคาบที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเหมือนเดิมนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทบทวนเรื่องของคาบที่แล้วกันก่อนค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราก็จะได้บทนิยามที่ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ คล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นนะคะ มีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่นั่นเองจ้าอ่าตัวอย่างตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามุม A ของเรานะคะ เท่ากับมุม P เลยนะคะ มุม B ของเรามีขนาดเท่ากับมุม Q นะคะ และมุม C มีขนาดเท่ากับมุม R นะคะ เท่ากันสามคู่แบบนี้แล้ว เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่า มุมที่สมในกันและมีขนาดเท่ากันเนี่ย จะเรียงตามลำดับตามนี้เลย อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีรูปสามเหลี่ยมสองรูปมาให้นักเรียนดูเหมือนกัน แต่สามเหลี่ยมสองรูปนี้จะคล้ายกันหรือไม่นะคะ จะสังเกตว่าข้อนี้เขาไม่ให้มุมเรามาแล้ว เราจะทำอย่างไรดี น้องนักเรียนจำเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกันได้ไหมคะว่า รูปหลายเหลี่ยมจะคล้ายกันได้ เขาจะต้องเช็คอยู่สองข้อ นั่นก็คือ ขนาดของมุมคู่ที่สมในกันนะคะ จะต้องเท่ากันนะคะ และสอง มีอัตราส่วนนะคะ มีอัตราส่วนของความยาวด้านนะคะ เท่ากันทุกทุกคู่นั่นเองค่ะ อ่ะ ในเมื่อตอนนี้มุมเราไม่มี ดังนั้นเราดึงข้อสองของเขามาช่วยกันดีกว่า โดยการดูอัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกันนะคะ อ่ะ มาดูด้านแรกนะคะ ด้าน เอ บี ของเรา ด้าน เอ บี เป็นด้านที่ยาวที่สุดเนาะ ดังนั้นก็ควรจะสมในกับด้าน พี คิว เนาะ ซึ่งก็จะเป็นด้านที่ยาวที่สุดเช่นกันนะคะ เราก็จะได้อัตราส่วนมาเป็น เอ บี ต่อ พี คิว นะคะ ก็จะได้เป็น สิบต่อห้า นั่นเองนะคะ ตัว ตัวนี้เราก็จะใช้ ห้า ตัดทอนได้นะคะ ก็คือ ห้า สอง เป็น สิบ นะคะ และ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า นั่นเองค่ะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สอง นั่นเองนะคะ ด้านต่อมานะคะ ด้าน บี ซี บี ซี ก็จะสมในกับด้าน คิว อาร์ นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีความยาวรองลงมาเนาะ อ่ะ ก็จะได้เป็น แปดส่วนสี่ แบบนี้นะคะ และก็ตัดทอนได้เช่นเคย ใช้ สี่ ในการตัดทอนนะคะ ก็จะเป็น สี่ สอง แปด นะคะ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ ด้านสุดท้ายด้าน ซี เอ นะคะ ก็จะสมในกับด้าน อาร์ พี นะคะ ก็จะได้เป็น หกส่วนสาม แบบนี้นะคะ ใช้ สาม ในการตัดทอน ก็จะได้เป็น หก อ่ะ สาม สอง เป็น หก นะคะ และ สาม หนึ่ง เป็น สาม นะคะ ก็อัตราส่วนก็จะออกมาเป็น สอง นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าอัตราส่วนทุกๆคู่มีค่าเท่ากับ สอง หมดเลยนะคะ ดังนั้นเท่ากันหมดเลย แค่นี้ค่ะ เราก็จะสามารถสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี ของเรานะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นั่นเองค่ะ อ่ะ บางคนบอกว่าเมื่อกี้บทนิยามบอกว่ามุมต้องเท่ากันสามมุม แต่ทำไมครูใช้อัตราส่วนแล้วถึงเท่ากัน อ่ะ ครูมีคลิปมาให้ชมกัน อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะอ่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ครูก็จะลองมาวัดมุมให้นักเรียนเห็นเลย โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี เข้ามาช่วยนะคะ มาดูมุมแรกของเรากันเลย นั่นก็คือมุม ซี เอ บี นะคะ มี จะมีขนาดเท่ากับ ห้ สิบแปดจุดห้า องศาค่ะ ต่อมาคือมุม เอ บี ซี นะคะ มีขนาดเท่ากับ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ และสุดท้ายคือมุม บี ซี เอ นะคะ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดห้า องศาค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรูปนะคะ มุม อาร์ พี คิว นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า องศานะคะ มุม พี คิว อาร์ เท่ากับ สามสิบเจ็ด องศา และมุม คิว อาร์ พี จะมีขนาดอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดห้า องศานั่นเองค่ะ อ่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า เห็นไหม เขาจะเขียนสัญลักษณ์ของมุม โดยเป็นรูปมุมแหลมๆข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ และตัวแรกก็คือแขนของมุม ตัวตรงกลางคือจุดยอดมุม และตัวสุดท้ายก็คือแขนของมุมอีกข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ เห็นไหมว่าสัญลักษณ์ของมุมเราสามารถเขียนได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ อ่ะ ขออธิบายเพิ่มในส่วนของตัว M ด้านหน้านะคะ ถ้ามีตัว M ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือขนาดของมุมนั่นเองนะคะ อ่ะ เช่น M แล้วก็มีมุมแหลมๆอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตัว อาร์ พี คิว ตัวนี้นะคะ ก็จะอ่านว่าขนาดของมุม อาร์ พี คิว มีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปดจุดห้า องศานั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เห็นไหมว่า มุมคู่ที่สมในกัน ขนาดเท่ากันหมดเลย เห็นไหมคะ ดังนั้น เจอแบบนี้แล้ว เราก็จะมาสรุปได้อีกหนึ่งข้อนะคะว่า อ่ะ ถ้าอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่ของรูปสามเหลี่ยมสองรูปเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ อัตราส่วนของทุกๆคู่เลยเท่ากันหมดเลยทั้งสามคู่นะคะ แล้วรูปสามเหลี่ยมรูปนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ อ่า เห็นไหมว่าครูเคยบอกไปแล้วว่าสามเหลี่ยมตัวนี้เป็นตัวเอกของเรื่องเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นจะต้องมีลักษณะที่โดดเด่นหรือแตกต่างจากรูปอื่นๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่าหนึ่งคล้ายกันนะคะ ก็ต่อเมื่อขนาดของมุมเท่ากันสามคู่หรือ หรือนะคะ อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันเนี่ยเท่ากันทุกคู่ อย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันทันทีค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างข้อแรกของเราในวันนี้กันเลยนะคะอ่า ให้สามเหลี่ยมมาสองรูปแบบนี้นะคะ ให้ พิจารณาว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาให้เป็นความยาวด้านมาเนาะดังนั้นเราไม่สนใจเรื่องมุม เนาะอ่ะมาดูเราจะต้องใช้อัตราส่วนของความยาวด้านที่สมในกันนั่นเองนะคะมาดูด้านแรกเลยดีกว่า อ่ะด้านแรกครูขอเลือกเป็นด้านที่สั้นที่สุดก่อนแล้วกันเนาะเราก็จะได้ว่า เอ ซี ต่อ อาร์ วี นะคะก็จะได้เป็นแปดต่อสิบสี่แบบนี้นะคะซึ่งสองตัวนี้สามารถตัดทอนได้โดยใช้แม่ แม่อะไรเอ่ย แม่ สองนั่นเองนะคะก็จะได้เป็นสอง สี่เป็นแปดนะคะและสอง เจ็ด สิบสี่นะคะก็จะได้ค่าออกมาเป็นสี่ต่อเจ็ดแบบนี้นะคะหรือเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ ด้านต่อไปอ่ะด้านที่ยาวกลางๆนะคะก็จะเป็นด้าน เอ บี ต่อด้าน อาร์ โอ นะคะแทนค่าลงมาก็จะได้สิบสองส่วนยี่สิบเจ็ดแบบนี้นะคะและตัวนี้เราจะใช้ สามในการตัดทอนค่ะนั่นก็คือ สาม สี่ สิบสองแบบนี้นะคะ และสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะเราก็จะได้อัตราส่วนออกมาเป็นสี่ต่อเจ็ดหรือสี่ส่วนเจ็ดแบบนี้นะคะอ่ะด้านสุดท้ายเป็นด้านที่ยาวที่สุดละกันก็จะได้เป็นด้าน บี ซี นะคะต่อด้าน โอ วี ก็จะแทนออกมาเป็นสิบหกส่วนยี่สิบแปดแบบนี้นะคะและตัวนี้จะใช้ แม่สี่ในการตัดทอนนั่นเองค่ะนั่นก็คือ สี่ สี่ สิบหกนะคะและสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดแบบนี้ค่ะก็จะออกมาเป็นสี่ส่วนเจ็ดเหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วเราก็สามารถสรุปได้แล้วว่า สามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยว ขอย้ายสักนิดนึงนะคะอ่ะก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะคล้ายกับสามเหลี่ยม อาร์ โอ วี นะคะเพราะว่ามีอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันนะคะเท่ากันหมดเลยทั้งสามคู่นั่นเองจ้า ข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อที่สองของเรานะคะ เช่นเคยนะคะ ตรวจว่าสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มที่อัตราส่วนแรก อัตราส่วนของด้านที่สั้นที่สุดก่อนละกันเนาะ อ่า เราก็จะได้ว่าด้านที่สั้นที่สุดนะคะ ก็จะเป็น ดี เอฟ นะคะ ต่อ เอ็น แอล นะคะ แทนค่าออกมาก็จะเป็น สิบ ส่วน สิบสอง แบบนี้นะคะ และตัวนี้ตัดทอนได้เช่นเคย ใช้แม่ สองในการตัดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ สอง ห้า สิบ นะคะ และ สอง หก สิบสอง นั่นเอง เราก็จะได้ออกมาเป็น ห้า ส่วน หก นะคะ อ่ะ คู่ต่อไป คู่ที่ยาว ไม่สั้นเกินไป ไม่ยาวเกินไปนะคะ กลางๆนะคะ ก็จะเป็นคู่ของด้าน อี เอฟ นะคะ ต่อด้าน เอ็ม แอล นั่นเอง ก็จะแทนค่าออกมาเป็น สิบห้า ส่วน สิบแปด นั่นเองนะคะ และตัวนี้เราใช้ สาม ในการตัดทอนนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็น สาม ห้า สิบห้า นะคะ และ สาม หก สิบแปด เราก็จะได้อัตราส่วนออกมาเป็น ห้า ส่วน หก นะคะ ห้า ต่อ หก แบบนี้ อ่ะ มีลุ้นว่าคล้ายกันหรือไม่ เอามาดูตัวสุดท้ายนะคะ คู่สุดท้าย ด้านที่ยาวที่สุดนะคะ เราก็จะได้ว่าด้าน ดี อี นะคะ ต่อด้าน เอ็น เอ็ม นะคะ แทนค่าออกมาก็จะได้เป็น สิบแปด ต่อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ใช้อะไรตัดทอนได้บ้างเอ่ย ใช้แม่ สาม เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ออกมาว่า สาม หก สิบแปด นะคะ และ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมเอ่ย อัตราส่วนออกมาเป็น หก ต่อ เจ็ด แบบนี้นะคะ เป็นเศษ หก ส่วน เจ็ด แบบนี้ ดังนั้นตัวนี้จะไม่เท่าคนอื่นเลย เห็นไหม ดังนั้นทั้งสามอัตราส่วนไม่เท่ากัน ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ คือสามเหลี่ยม D E F และสามเหลี่ยม N M L ไม่เป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนั่นเองค่ะ เพราะว่าอัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันนะคะ ไม่เท่ากันสามคู่นั่นเอง ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ เช่นเคยครูก็มีแบบฝึกนะคะ ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ วันนี้นำมาฝากกันทั้งหมดสองข้อนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ลองนะคะ ลองแสดงวิธีทำดูว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสองข้อนะคะ เหมือนกันเลย โจทย์เหมือนกัน แสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือไม่นั่นเองนะคะ และก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนขาดการทบทวนแล้ว นักเรียนอาจจะลืมเนื้อหาที่นักเรียนเรียนมาก็ได้นะคะ อยากเก่งคณิตต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆ เจอโจทย์หลายๆรูปแบบนะคะ และสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ